สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ประกอบเครื่อง CNC ใช้งานเองนะครับ บางครั้งก็อาจจะ เจอปัญหาข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ อาจจะสอบถามมาทางช่อง Jume DIY ตรงนี้ผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ บางคำถามเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบในทันทีนะครับ เนื่องจาก ยังไม่มีเวลาว่างนะครับ นะครับ ตรงนี้ต้อง ขอแจ้งล่วงหน้านะครับนะฮะให้อภัยกันด้วยนะครับมาดูปัญหานะครับของคุณวรพันธ์นะครับ บุญสารที่สอบถามเข้ามานะครับ สอบถามปัญหาการใช้งานเข้ามา จากปัญหาที่คุณวรพันธ์สอบถามมานะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย error config dot h เนี่ยน่าจะเกิดจากการอ่า เรียกใช้ library อะไรได้ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนแรกนะฮะให้เรามาที่เว็บไซต์ สำหรับการดาวน์โหลด grbl นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปเลย โอเค ตอนนี้ grbl มันจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ดูตามหน้าจอเลยนะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะฮะ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ grbl เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง กดเข้าไป ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะอัปโหลดเวอร์ชันที่แตกต่างจากที่ผมทำให้ดูก็ สามารถที่จะเลือก เลือกตามนี้ได้เลยนะครับ บางท่านอาจจะใช้เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า อยู่ก็ไปดาวน์โหลดเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า นะครับ เพราะว่า ในเรื่องของ CNC Shield บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ support grbl เวอร์ชันใหม่ๆนะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอทำเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราทำการดาวน์โหลด สมมุติว่าผมจะขอเลือกเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เอช ตัวนี้ ในกรณีนี้ให้เราเลือกเป็น source code นะครับ เลือกเป็น source code ไป หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์ grbl ออกลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการแตก แตกไฟล์นะครับทำการแตกไฟล์ได้เลย หลังจากที่แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ แล้วก็เข้าไปอีก ให้เราทำการ Copy โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า grbl ครับ Copy ไปเลยนะฮะ กดคลิกขวา Copy หลังจากนั้นให้เรามาที่โฟลเดอร์ Document แล้วก็โฟลเดอร์ Arduino แล้วก็ Library แปะนะครับ แปะโฟลเดอร์ grbl ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ลงมาที่ ลงมาในโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ตรงส่วนของไฟล์ตรงนี้ แล้วก็มาในส่วนของ example นะครับ example เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เนี่ยของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิด copy ถูกตำแหน่งตามที่ผมบอกนะครับ จะต้องมี grbl ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะต้องมีตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย ให้ไปดูว่า copy ถูกตำแหน่งไหม และเราก็มาทำการเปิด grbl upload ตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ มี include grbl แค่นี้ แล้วก็ให้เราทำการตรวจสอบก่อนว่ามีข้อผิดพลาดอะไรไหม โดยการกดที่ปุ่มเครื่องหมายบวก เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้นะครับ verify นะครับ กดเข้าไปเลย ซึ่งจะไม่เกิด error อะไรขึ้นมานะครับ ต้องไม่เกิด error error อะไรขึ้นมา ส่วนคำที่มันเขียนว่า low memory available ตรงเนี้ย มันจะแค่เป็นการแจ้งเตือนว่าหน่วยความจำในบอร์ด Arduino Uno ของเราเนี่ยมันน้อย มันเหลือน้อย แต่ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ มันเป็นการแจ้งเตือนเฉยๆนะฮะ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดปัญหาอย่างคุณวรพัฒน์นะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้ครับ รับรองว่าได้แน่นอนนะฮะ หรือถ้าลองแล้วยังติดขัดปัญหาต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาสอบถามได้เรื่อยๆนะครับผม